สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาพวกเราไปดู เมนูที่อัปเดตขึ้นมาใหม่ของ fingo นะครับ ห้างสรรพสินค้าออนไลน์ของคุณ วันนี้มีอัปเดตแอปพลิเคชันนะครับ และมีเมนูใหม่ที่น่าสนใจมาก ๆ เลยก็คือเมนู Costco คือตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็น Costco นี่คือสินค้าขายส่งนะครับ ราคาส่งกันเลยทีเดียวนะครับ เราเข้าไปดูกันนะครับ สำหรับที่เมนูนี้นะครับจะมีสินค้าเป็นกลุ่มๆเรียกว่าเป็นซัพพลายเออร์รอบด้านในมือคุณส่งฟรีทั่วประเทศถึงหน้าบ้าน ช็อปฟินฟินสินค้าราคาส่งส่งตรงจากโรงงานถึงคุณภายใน 30 วัน สินค้าราคาถูกจำนวนมากซื้อขั้นต่ำนะซื้อขั้นต่ำใช่ไหม1 3ยกกำลัง m m ยกกำลัง3นะครับเดี๋ยวเราไปดูว่าคืออะไรนะครับ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับเรากดเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติม Costco หน่อยนะครับว่าคืออะไรนะครับ หาสินค้ารายใหญ่ต้อง Costco นะครับหาสินค้าต้นทุนต่ำต้อง Costco Costco คือ ซัพพลายเออร์รอบร้าน ที่เป็นทั้งเจ้าของร้านและผู้บริการการขายที่ใหม่และมีแรงดึงดูดมากที่สุด ของ fingo ซึ่งสามารถให้สินค้ามากมายเป็นราคาขายส่ง และก็ส่งถึงบ้านช่วยคุณลดภาระในการค้นหาและซื้อสินค้า ทำไมเราต้องเลือก Costco นะครับหากคุณคือเจ้าของร้านค้าออนไลน์หรือมีหน้าร้านเป็นของตัวเองนักขายของแบบไลฟ์สดหรือมีความต้องการ จัดซื้อจำนวนมาก Costco สามารถให้บริการขายส่งบนแบบครบวงจรช่วยให้คุณลดปัญหาการค้นหาการเจรจาการซื้อสินค้าที่แสนจะน่าเบื่อทั้งหลายนะครับเราจะส่งฟรีทั่วประเทศส่งถึงบ้านครับช็อปฟินฟินสินค้าราคาส่งส่งตรงจากโรงงานถึงบ้านภายใน30 วันสินค้าราคาถูกจำนวนมากนะครับ เอาล่ะทำไมฉัน ไม่สามารถซื้อผลิตภัณฑ์ Costco สินค้าใน Costco มีข้อกำหนดการซื้อขั้นต่ำ ครึ่งลูกบาศก์เมตรทุกรายการ จัดส่งฟรีในประเทศไทยเท่านั้นขั้นต่ำอันนี้เราไปดูนะครับว่าไอ้ที่ว่าครึ่งลูกบาศก์เมตรคืออะไรนะครับ เรื่องลูกบาศก์เมตรคืออะไรนะครับ นี่ครับ สินค้าก็จะมีหลายหมวดนะครับเช่นหมวดเสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋าของใช้ในบ้านความงามสกินแคร์แม่และบุตร อาหารของสดดิจิตอลเครื่องใช้ไฟฟ้ากีฬากลางแจ้งนะครับเราสนใจเอาสินค้าตัวไหนมาขายนะครับเราสามารถเข้าไปดูได้เช่นเราไปดูที่ดิจิตอลนะครับ สินค้าจะมีการกำหนดเอาไว้เลยนะครับว่าคุณต้องซื้อขั้นต่ำจำนวนกี่ชิ้นอย่างเช่น ตัวนี้นะครับเนี่ย เราต้องซื้อขั้นต่ำอยู่ที่8ชิ้นนะครับ จะได้ราคาส่งราคารวมอยู่ที่690เดี๋ยวเข้าไปดูนะครับเข้าไปดูสักหน่อยเป็นยังไง พอเราเข้าไปดูนะครับเราจะเห็นหม้อนี้นะครับ690 บาทนะครับ เราถึงจะได้ราคานี้คือซื้อขั้นต่ำนะครับต้องซื้อจำนวนขั้นต่ำเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ซื้อตามจำนวนที่เขากำหนดเพื่อจะได้ราคาขั้นต่ำนะครับ เป็นราคาส่งนะครับ หรือสินค้าตัวอื่นๆนะครับ เช่น
Fingo.
สินค้าตัวไหนดี เอาตัวนี้ก็ได้นะครับ ตัวนี้ครับ ราคา 6,009 บาท 59 สตางค์นี่คือ จำนวน 100 ชิ้นลำโพงบลูทูธไร้สาย ก็แสดงว่า ตัวละ
Fingo.
60 บาทใช่ไหมครับ 6 บาทเศษๆนี่คือราคาขายส่งนะครับ เราก็ต้องซื้อขั้นต่ำก็คือ 100 ชิ้น 6,009 บาท 59 สตางค์อย่างนี้เป็นต้นนะครับ หรือเราจะซื้อตัวอื่นอะไรบ้างอ่ะมีสินค้าเยอะแยะมากมายตัวนี้ครับเนี่ย
Fingo.
ตัวนี้ ซื้อขั้นต่ำ2ชิ้นนะครับซื้อขั้นต่ำ2ชิ้น ก็ราคา 2,419 บาท 30 ตังค์อันนี้คือราคาขายส่ง นะครับ2ตัวนะครับเนี่ยราคานี้นะครับรวมแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะเลือกซื้อได้ ถ้าเราจะซื้อมากกว่านี้ก็ไม่เป็นไรแต่ซื้อต่ำสุดคือตามจำนวนที่เขากำหนดนะครับเพราะฉะนั้นมันจึงเหมาะสำหรับคนที่ต้องการซื้อสินค้าราคาส่งเอามาขายนะครับเอามาขายแบบออนไลน์ไลฟ์สดอะไรพวกนี้ครับหรือต้องการซื้อเสื้อผ้ามาขายนะครับ เสื้อผ้าสมมติว่าเสื้อไหนดีเอากางเกงตัวนี้เข้าไปนะครับกางเกงตัวนี้ซื้อขั้นต่ำ20 ตัว ราคา 1,018 บาทเห็นไหมก็ถูกมากนะครับตกไปตัวเท่าไหร่เนี่ยโอ้โห ตัวละถูกมากนะครับ50 กว่าบาทนะครับนั่นคือราคาส่งใช่ไหมครับ โอ้มันเรียกว่าใครที่อยากจะขายสินค้าต้องมาซื้อตรงนี้เลยครับที่ Costco นะครับเป็นสินค้าราคาขายส่งราคาถูกจากโรงงานเลยครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขและก็ร่ำรวยนะครับกับ fingo นะครับสวัสดีครับ